หวัดดียูทูบท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map ไก่พีชนะซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มเลเวลนะฮะก็ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่างจากคลิปแรกที่ผมเคยสอนฟาร์มเวลมาครั้งหนึ่งนะฮะครั้งนี้ก็จะเป็นเลเวลอยู่ตันอยู่ที่ประมาณ 8,500 นะฮะ ก็สำหรับใครที่อัพ stat ไม่ได้ก็สามารถมากดที่ไก่ตรงนี้ได้ฮะนะหรือว่าใครไม่มีหมัดก็มากดตรงนี้ได้ฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มสอนฟาร์มกันเลยดีกว่านะก็เริ่มแรกเลยให้เราใช้หมัดครับผมให้เราใช้หมัดฟาร์มตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวขอ reset stat ก่อนนะครับเราก็ต่อยตรงเนี้ยไอ้ต่อยไอ้ตัวเนี้ยนะไอ้ที่มันอยู่ก่อนเนี้ยนะครับต่อยจนกว่ามันจะตายเลย พอมันตายแล้วเนี่ยนะพอเราฆ่ามันได้ตัวหนึ่งเนี่ยเราก็อัพ stat ไปเลยฮะ เราฆ่าได้ตัวหนึ่งน่าจะมี stat สักประมาณ40เราก็อัพค่าหมัดให้หมดเลยฮะนี่อัพค่าหมัดให้หมดนะครับจากนั้นเราก็ต่อยกับไอ้ตัวนี้ต่อฮะ ต่อยเรื่อยๆต่อยจนมีเงินในเกม 5,000 บาทนะครับ พอเรามีเงินในเกม 5,000 บาทแล้วนะครับเราก็มาซื้อดาบที่ตรงนี้ฮะนี่เป็นร้าน shop ดาบนะครับแล้วก็จากนั้นดาบราคาจะอยู่ที่ 5,000 บาทเราก็เก็บตังค์ซื้อดาบให้ได้พอเราฟาร์มจนได้ดาบมาแล้วนะคุณผู้ชมก็เปิดที่กระเป๋าครับผมแล้วก็กดไปที่คำว่าคาตานะนะครับ แล้วก็จะตัวแตกหนึ่งเทจากนั้นเราก็ re stat เลยครับ re stat แล้วจากนั้นเราก็อัพค่าดาบให้หมดเลยฮะ อัพค่าดาบให้หมดเลยนะครับเราน่าจะมีเวลสักpoint สัก200นะครับหลังจากที่เราฟาร์มจนมีเงิน 5,000 แล้วก็ซื้อดาบได้นะครับจากนั้นให้เราไปที่เกาะไก่นะฮะ พอเราอัพ stat แล้วก็ซื้อดาบเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่เกาะไก่เกาะไก่มันก็จะอยู่มุมนี้นะครับ สมมุติว่าตรงที่ผมยืนคือเกาะเล็กใช่ไหมเราก็มองไปมุมเนี้ยมันจะมีก้อนเมฆหรือว่าเกาะท้องฟ้าครับแล้วก็ข้างหลังเกาะท้องฟ้าจะเป็นเกาะไก่ครับเราก็เดินทางไปเลยฮะนะ ระหว่างที่เดินทางนะคุณผู้ชมครับไปเกาะไก่นะครับก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลย Edit Buy Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีบริการกด game pass และผมวิสาทด้วยแล้วก็รับเติม Robux นะฮะแถมยังมีบริการขายรหัส Blox Fruits และ King Piece บริการอีกมากมายใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะอีกร้านหนึ่งก็มีก็คือร้าน Hope Stone Shop ร้านนี้ก็รับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแถมยังมีกด game pass และพบพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux เซิร์ฟเวอร์ VP มีรหัส Blox Fruits และ King Piece ขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็มาดูกันนะฮะว่าเกาะไก่เนี่ยหน้าตาเป็นไงหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม หลังจากที่เรามาถึงแล้วเนี่ยเราก็มายืนที่มุมนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็น2ตัวใช่ไหมแหละมุมเนี้ยมันจะแบบว่า มันจะมีตัวแรกกับตัวที่2อยู่ตรงนู้นนะครับเราก็ทำการถือดาบ1เล่มนะครับที่เรามีกด skill E แล้วก็ skill R นะครับ นะให้มันทะลุไปแบบนี้เลยนะครับ โอเคตีไปเรื่อยๆครับตีจนกว่าจะมีเลเวลสักประมาณ500นะครับ โอเคเราตีไปเลยจนกว่าจะครบ500เวลพอเราครบ500เวลเราก็อัพ stat ให้หมดเลยครับเป็นค่าดาบครับผม พอครบ500เวลน่าจะมี stat อยู่ที่ประมาณ 2,600 นะครับนะ จากนั้นเราก็ไปที่เกาะตรงเนี้ยนะครับ หลังจากเกาะไก่ใช่ไหมนี่อันนี้คือ มองไปตรงเนี้ยมองไปมุมเนี้ยมันจะมีเสาแล้วก็ตรงนู้นเลยครับนะตรงนู้นเลยมันจะเป็นเกาะแบบสีแดงนะครับเราก็เดินทางไปเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตบินไปแล้วกันนะครับเพื่อความรวดเร็วฮะนะโอเคแล้วก็มาที่นี่นะครับ เนี่ยจะเป็นเกาะหน้าตาแบบสีแดงแล้วก็ จะมีหินมีต้นไม้สีแดงครับนี่ฮะนี่คือมาถูกทางนะครับนี่คือหน้าตาเกาะนะฮะ พอเรามาแล้วนะครับเราก็เอาตัวไหนก็ได้หรือว่าเอาตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็เล็งไปหามอนตัวหนึ่งนะครับไอตัวนี้มันจะแบบ skill ดาบไม่ทะลุนะครับ ทะลุอยู่ทะลุอยู่นะฮะ เราฟาร์มที่เกาะไก่แล้วก็อย่าลืมอัพ stat ค่าดาบให้หมดนะฮะอัพแต่ดาบอย่างเดียวนะครับ นี่เกาะนี้เราก็ฟาร์มจนเลเวล 3,000 เลยครับคุณผู้ชมนะฮะนะฟาร์มจนเลเวล 3,000 เราจะมี stat อยู่ที่ 10,000 นะครับนี่ stat อยู่ที่ 10,000 แล้วก็นี่ฮะ แล้วก็อัพค่าดาบอย่างเดียวไม่ต้องอัพเลือดไม่ต้องอัพอะไรอัพแต่ดาบอย่างเดียวเลยฮะนะ นี่ฮะ เราน่าจะมี stat สักประมาณ 12,000 ไม่ก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้ฮะนะ โอเคตอนนี้ stat bug ก็ไป reset ที่เกาะแรกนะครับเกาะแรกมันจะแก้ stat bug ได้นะครับนี่ตรงนี้ผม stat bug ไปแล้วนะครับ stat bug นี่เห็นไหมแก้ได้แล้วนะครับ โอเคหลังจากที่เรามีเลเวลหรือว่าอัพ stat ได้ประมาณ 12,000 หรือว่ามีเลเวล 3,000 นะครับต่อไปเป็นเกาะมารีฟอร์ดครับผมแต่ว่าตอนนี้มันมืดไปเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะฮะ โอเคครับก็หลังจากที่คุณผู้ชมนะครับมีเลเวลอยู่ที่ 3,000 นะครับเราก็ไปหลังเกาะแรกแล้วครับเนี่ยข้างหลังเกาะแรกมันจะเป็นเกาะมารีฟอร์ดครับคุณผู้ชม ก็ทำการเดินทางมาเลยฮะนะ เดินทางมาเลยไปที่เกาะมารีฟอร์ดนะครับ จะเอาเพื่อนไปก็ได้นะถ้าใครมีเพื่อนก็สามารถแบบชวนเพื่อนไปตีได้มันจะเป็นอะไรที่เร็วมากนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนไปช่วยนะครับหรือว่าเรามาคนเดียวแล้วก็ไปได้ฮะนะไปคนเดียวก็ได้นี่แล้วก็มาที่นี่แล้วก็เข้าไปที่วงสีเขียวนะครับจากนั้นก็รอไปเลยรอจนกว่ามันจะพา warp ไปนะครับคุณผู้ชมเนี่ยถ้ามีเพื่อนจะดีมากเลยแต่ถ้าไม่มีก็สามารถฟาร์มคนเดียวได้นะครับนะผมก็ฟาร์มคนเดียวจนเลเวลตันเลยนะฮะ นี่โอเคเหลืออีก8วินะครับมารอก่อนนะฮะจากนั้นมันก็จะพาเรา warp นะครับนะ พาเรา warp ไปนะครับซึ่งว่าจะตัดคลิปอยู่แต่ว่าผมจะแบบ warp ให้คุณผู้ชมเห็นนะว่ามันเป็นไงนะครับ นี่ เนี่ยรอฮะรอสักแป๊บก่อนนี่แล้วมันก็จะพา warp ไปที่นี่นะครับ โอเคจากนั้นมันก็จะเป็นหน้าจอดำสักพักหนึ่งมันก็จะ มีแบบว่าเหมือนเป็นแบบเกาะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวรอเกิดก่อนนะครับมันก็แล้วมันก็จะมีคำว่าสตาร์ทด้วยนะครับ โอเคเตรียมตัวเลยฮะเตรียมตัวเลยครับ เนี่ยอดทนรอก่อนนะเพราะว่าหน้าจอมันจะดำสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่มาแล้วฮะ โอเคหลังจากนั้นจะมีปุ่มสตาร์ทถ้าเราพร้อมแล้วเราก็สามารถกดสตาร์ทได้เลยพวกมอนมันก็จะออกมา แล้วเราก็ใช้ดาบที่เรามีนะทำการโจมตีใส่พวกมอนให้ตายฆ่าให้เร็วที่สุดครับคือ skill ดาบอย่างเดียวไม่ต้องไปฟันนะเพราะว่าเราไม่ได้อัพเลือดใช่ไหม เราฆ่าให้เร็วที่สุดครับนะ จะได้ไวขึ้นนะครับนะถ้าเราฆ่าเร็วมันก็จะไวครับนี่เราก็ skill ไปไวๆเลยครับ ตีไปเรื่อยๆครับนี่ฮะ อ้าว เราตีจนถึง wave 5เนี่ยเราไม่ wave 1ถึง wave 4ไม่ต้องกลัวครับ wave 1ถึง wave 4สบายๆเลย ลุยยาวๆนะฮะนะ พอถึง wave 5เนี่ยเราต้องระวังครับนะนี่เราก็ตีไปนะฮะ ตีไป ตีไปสบายนะครับนี่ตรงนี้สบายถ้าเกิดว่าเรามี stat 10,000นะครับ โอเค นี่ครับโอ้โหสบายครับ wave 4ละนะ wave 4ยังไอ wave 3นะครับ มา ตีไวๆไปเลยครับนะระวังตูดด้วยนะครับระวังหลังอะนะครับผม <laughs> นะระวังหลังด้วยนะครับมีเยอะเลยนะครับโอ้โห นี่ ลง dungeon นะครับ โหทีเดียวตายเลยคืออะไรเนี่ย What the fuck โอเค wave 4เลยนะครับ wave 4ก็ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับแล้วก็สามารถ skill ทีเดียวตายได้แต่ wave 5สีน่ากลัวครับคุณผู้ชม wave 5น่ากลัวมากนะครับ โอเคนะครับมากันเป็นหมู่เลยตรงนี้นะครับ โจมตีไปฮะ ตรงนี้จะยังไม่ค่อยได้เวลเท่าไหร่หรอกครับคุณผู้ชมครับก็คือถ้าเกิดว่าเราชนะ dungeon ได้เราก็จะได้เวลแบบมหาศาลเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะว่า dungeon ถ้าลงไงเพราะว่า น้องๆอาจจะเจอแบบศึกหนักนะ นี่วันนี้ต้องสอนให้ละเอียดนะฮะโอเค wave 5นี่แหละเป็น wave สำคัญเลย เนี่ยพอบอสมันเกิดใช่ไหมมันจะเกิดตัวเดียวแล้วเราก็เดินล่อให้มันมานี่ฮะ เราต้องเดินล่อนะ เดินล่อมาครับเราอาจจะตายสักหน่อยครับเดินล่อมาครับแล้วเราก็ ให้มันแบบเดินมาตรงเนี้ยนะครับ แล้วเราก็มองไปที่บ้านครับแล้วก็เราก็กระโดดข้ามบ้านไปเลยครับแล้วก็กระโดดไปไกลๆเลยครับ นี่แล้วก็จะตายหนึ่งทีนะเพราะว่ามันเปิดฮาคิครับผม ตายสัก2ทีนะ พอเราเกิดมาแล้วเนี่ยเราก็เล็งบอสตรงนี้เลยตรงต้นไม้เนี่ยแล้วเราก็ทำหน้าจอแบบเนี้ย เนี่ยฮะบนโทรศัพท์บนคอมนะครับทำหน้าจอแบบนี้นะครับ เพราะว่าทำแบบนี้มันจะเห็นเลือดนะครับ เราจะเห็นเลือดนะนี่ เห็นไหมเราจะเห็นเลือดครับจากระยะไกลครับนะ จากนั้นเราก็ skill นะฮะ skill จนกว่ามันจะตายเรื่อยๆแบบนี้ตรงนี้อาจจะนานหน่อยนะคุณผู้ชมแนะนำให้เปิด auto click ใครที่มี auto click ก็เปิดเลยนะครับ นะถ้าไม่เปิดจะบอกเลยว่านานนะครับ นี่ตีไปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชม ตีไปเรื่อยๆฮะเรามี stat หมื่นเนี่ย เปิดสักประมาณแบบ5นาทีน่าจะตายอยู่นะครับไม่ก็3นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะขอฆ่ามันจนกว่าจะตายเลยนะฮะตรงนี้ต้องอดทนหน่อยนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ผมก็ชนะ wave ที่5เรียบร้อยแล้วต่อไปเป็น wave ที่6นะฮะก็บอกเลยว่าสบายๆนะเพราะว่า wave ที่6มันก็ตีเราไม่แรงแล้วเราก็ตีมันทีเดียวตายเลยนะครับนะ ก็ที่ระวังก็คือ wave 10นะครับ wave 10นี่อันตราย wave 6ถึง wave 8หรือว่า wave 9เนี่ยนะเราก็อาจจะได้เวลนิดหน่อยก็คือจากเลเวล 3,000 เราอาจจะได้เลเวลสักประมาณ 4,900 นะครับนะ แล้วก็พอเราชนะ wave 10ได้เราก็จะมีเลเวลสักประมาณ 6,000 นะครับโอ้โหบอกเลยว่าถ้าเกิดชนะ dungeon ได้ เวลพุ่งปู๊ดแถมยังได้ตังค์อีกต้อง50ล้านนะครับเผลอๆได้ดาบ 15% ด้วยเป็นดาบ Ice Sword นะครับโอ้โห นะโอเค wave 8ก็ชนะได้แบบว่าง่ายดายนะฮะโอเคนี่ฮะโจมตีไปเลยฮะนะก็ถ้าเกิดว่าเรามาลงดันครั้งแรกเนี่ยนะครับเราอาจจะลำบากหน่อยครับ อาจจะสู้กับพวกมันนานหน่อยแต่ถ้าเกิดว่ารอบ2เรา up stat เนี่ย หลังจากที่เรามีเวลรอบแรกไปได้แล้วเนี่ยนะพอเราลงดันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะเราก็จะสบายขึ้นแหละครับเพราะว่าเลเวลเราก็จะเยอะขึ้นแล้วก็ up stat ดาบอย่างเดียวเลยฮะนะแล้วมันก็จะเร็วขึ้นนะครับนี่ฮะ โอเค wave 9แล้วนะครับ นี่ได้ตังค์ด้วยนะไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็ยังได้ตังค์จากการชนะ dungeon ด้วยนะครับ50ล้านสามารถเอาไปสุ่มผลปีศาจที่บินได้นะครับ นี่ ตีเลยฮะ เหมือนเล่นเกมวันพีซไอ้นี่เลยเนาะนะแบบว่ามีพวกแบบว่ามอนมาโจมตีแล้วเราก็จัดการแบบง่ายดายนะครับผม <laughs> นะ แล้วก็มาสู้กับพวกบอสตัวถึกๆอะไรแบบนี้นะผม นี่ ตีไปเลยครับ ตีไปนะครับโอเคตัวเดียวนะครับต่อไปเป็น wave สุดท้ายเป็น wave ที่ น่าจะถึกที่สุดแล้วนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมครับบอสมันเกิดมาตัวเดียวใช่ไหมอันนี้เป็นบอสแอดมินนะครับ เราก็ล่อเลยครับให้บอสมันเดินมาที่เดิมครับแล้วก็จำจากนั้นเราก็ให้มันติด bug ต้นไม้ครับนะแล้วเราก็ฟันมันแบบ easy เลย นะครับ เราก็ล่อมันก่อนโอ้โหมันติดต้นไม้ว่ะโอเคเราล่อมันมาครับ เราล่อมาแล้วก็กระโดดข้ามบ้านไปเลยครับ กระโดดไปอีกครับมันก็จะ skill หนึ่งทีฮะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปใกล้ๆนี่เราก็จะตายหนึ่งทีฮะ แล้วจากนั้นเราก็ยืนตีมันอีกแล้วฮะยืนตีกันแบบชิวๆเลยครับ นะก็อย่างที่บอกว่าช่วงแรกก็อดทนหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเปิด auto click จะชิวๆหน่อยสบายๆไม่ต้องเหนื่อยมากแต่ใครที่กดเองจะเหนื่อยมันโหม <laughs> นะ โอเคหลังจากที่เราฆ่าบอสได้นะครับเราก็จะจบ wave 10แล้วก็ได้ตังค์50ล้านนะครับแล้วก็เลเวลอาจจะได้ประมาณสัก 6,000 นะครับนะโอเค แล้วก็จากนั้นเราก็อาจจะมีโอกาสได้ดาบด้วยครับดาบน้ำแข็งนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจบรอบแรกแล้วเราก็มาลงอีกรอบนึงตันแน่นอนนะครับไม่ตันหรอกแต่เกือบตันประมาณอีกสัก ขาด200เวลเกือบตันเราก็ไปหาเกาะอะไรก็ได้ที่มีมอนเราก็ตีหรือไม่ก็ลงดันอีกรอบนึงก็ได้นะครับ ก็คือเราก็ลงดันยาวๆเลยฮะนะลงดันจนกว่าจะตันเจี้ยน จนกว่าเลเวลจะตันนะคุณผู้ชมนะครับ ประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการฟาร์มเวลนะครับ ง่ายๆแบบ easy เลยนะครับแต่ว่าอาจจะเหนื่อยตรงที่ ตีบอสนานไปหน่อยครับ สำหรับการลงดันครั้งแรกของน้องๆที่มาเล่นใหม่นะครับ แต่พอเราลงครั้งสองบอกเลยว่าสบายครับ เนี่ยพอจบดันแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับไป up stat ดาบแล้วก็มาลงดันอีกรอบนึงครับตันแน่นอนนะครับ คลิปนี้อาจจะพูดวกไปวนมาแล้วก็พูดแบบงงๆพูดแบบติดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ แต่การฟาร์มที่ดีที่สุดคือการลงดันนะครับนะก็ช่วงแรกก็ทำตามขั้นตอนที่ผมสอนไปก่อนแล้วก็จากนั้นก็ลงดันยาวๆนะครับแหมพูดวนไปอีกแล้วนะครับอะไรเป็นว่าผมจะไม่พูดวนไปวนมาแล้วก็คือ หลังจากที่มีเลเวล 3,000 ก็ลงดันแบบยาวๆเลย อัพแต่ค่าดาบนะครับ เนี่ยแล้วก็ทำ step แบบนี้ไปครับ เพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็จะมีเลเวลตันแบบ easy แล้วนะครับ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็พูดวนไปแล้วก็พูดงงจริงๆก็ขออภัยด้วยนะเอาละครับก็วันนี้ก็ฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า